มาครับมา สวัสดีครับพบกับบ่าวบอย80โลครับมื้อนี้มา M6040 มาลากอ้อยครับ มาเบิ่งว่าจะได้จักตันนะครับเรื่องมื้อนี้ มือใหม่ครับมือใหม่ งักอยู่นั่น อ้อยก็งามครับ เนี่ยครับชีวิตของเกษตรกรครับหาเช้ากินค่ำครับ นี่นะ กะไว้3 ตันครับ กะไว้3 ตัน มาเบิ่งว่าจะได้จักตันนะครับเด้อ ฮ้อนแดดครับ ฮ้อนแดดก็สู้คือเก่าแล้วครับ ทีมงานครับทีมงานแบกไว้ลูกไส้ครับ <coughs> ตันละ1,500นะครับ1,550ครับ มันอาจจะนี่แน่นะครับเนาะ แต่ว่าสู้ไปครับ เดี๋ยวมาถ่ายกับเรื่องว่าไปเบิ่งที่ร้านอ้อยว่าสิได้จักตันนะครับเด้อ ถ่ายเบิ่งครับ บรรยากาศ บ้านนอกครับภาคอีสานครับ ฟาร์มหมู นี่ก็ไปส่งไว้ครับเนี่ย ฮอดร้านไว้แล้ว1,550ครับ มาเบิ่งกันว่าสิได้จักตันนะครับเนาะ รอคิวครับรอคิว บรรยากาศร้านหน่อยครับเงียบครับช่วงนี้ยามเว้นเงียบอยู่ ครับราคา1,050บวกค่าเบรก50 บาทครับตันละ50 บาท รถนี้แตกหน่อยครับ รถคันนี้หนักอยู่2 ตัน 9มันผมเติมน้ำมัน1,100 6,075ครับ6,075กิโล แล้วเบิ่งว่าหนักเท่าไหร่นะครับเด้อ โอ้ ประมาณ6,075กิโลตัวนี้3,000ครับรถหนัก3 ตัน 85โล โอเคครับมื้ออื่นใส่กันไหมครับครับมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวบอย80โลด้วยครับเด้อ มื้อนี้สวัสดีครับ